สวัสดีค่ะ ชื่อชัญญาพิทยาธกิจนะคะ ชื่อเล่นชื่อพิมพ์ค่ะ ปัจจุบันว่างงานนะคะ แล้วก็ลงเรียนเป็นคอร์สขนตา advance ค่ะ ก็ต่อเป็นทั้ง volume แล้วก็เป็นเส้นต่อเส้นนะคะ แล้วก็อาจารย์คุณครูที่นี่น่ารักทุกๆคนเลยค่ะ เป็นกันเองทำให้บรรยากาศในการเรียนก็คือผ่อนคลายมากค่ะ ไม่ต้องเครียดมาก แล้วก็ทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่ก็เพราะว่าที่นี่ดูเป็นสถาบันแล้วก็มีความน่าเชื่อถือค่ะ อีกอย่างก็คือเดินทางสะดวกด้วยนะคะ มีที่จอดรถค่ะ ค่ะ ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ทุกคนมาลองเรียนกันที่นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ